สวัสดี ฉันคือนางฟ้า ที่ถูกส่งมายังโลกมนุษย์ มาดูแลความเรียบร้อย ความสดใส ความรักของชาวโลก โลกใบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ เดินทางกันไปดีกว่า ที่แห่งนี้เขาเรียกอะไรนะ มีเด็กเล็กเด็กน้อยเต็มไปหมด ที่นี่ดูน่ามีความสุขจัง มีเด็กเล็กเด็กน้อยเต็มไปหมด วิ่งเล่นด้วยความสนุกสนาน มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เอ๊ะ นั่นเสียงร้องไห้มาจากไหนนะ ว่าแต่เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน อีกคนหัวเราะ อีกคนทำไมร้องไห้ อีกคนทำไมเพื่อนๆหัวเราะกันเต็ม แล้วทำไมอีกคนนึงทำไมถึงร้องไห้กันล่ะ พอสังเกตได้สักพัก นางฟ้าจึงเห็นได้ว่า อ๋อ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ หรือว่าแบบนี้จะเป็นเรื่องปกติของชาวโลกกันนะ นางฟ้าได้แต่ครุ่นคิดในใจ หลายวันเข้า หลายวันเข้า นางฟ้าได้สังเกตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดกับเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ต้องร้องไห้อยู่ทุกวันอย่างร่ำไป และเด็กผู้ชายคนนี้กับเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งได้หัวเราะเยาะเย้ย แบบนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องปกติแล้วแหละ มีอีกคนร้องไห้ มีอีกคนยิ้มแย้ม หัวเราะอย่างสะใจ แล้วส่วนคนที่ร้องไห้ก็ร้องไห้จากเนื้อมือคนที่หัวเราะ หนูน้อยเอ๋ย เจ้าทำในสิ่งที่ไม่ดี เจ้าควรไปขอโทษหญิงสาวคนนั้นนะ ถ้าเจ้าไม่ขอโทษ เจ้าจะได้รับผลของการกระทำของเจ้านะ ค่ำคืนที่เด็กชายได้นอนหลับฝัน แต่กลับตื่นมาด้วยความมึนงงพร้อมกับการกระทำแบบเดิมที่ไม่ได้ใส่ใจ โอเค ข้าได้บอกได้เตือนเจ้าแล้ว และแนะนำให้เจ้าได้ไปขอโทษหญิงสาวคนนั้นแล้ว และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ แต่เจ้ากลับไม่ได้ทำอะไรเลย เพิกเฉยในการกระทำของตัวเอง งั้นเจ้าก็รับผลการของการกระทำของตัวเองแล้วกันนะ เจ้าชอบหัวเราะมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนักใช่ไหม งั้นเจ้าก็จงหัวเราะเยาะเย้ยตัวเองไปแล้วกันนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าก็จะหัวเราะไปทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้ จนกว่าเจ้าจะคิดได้และเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ข้าแนะนำไป เด็กน้อยผู้นั้นมึนงงและไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็เห็นนางฟ้าชี้หน้ามาทางตนแล้วหลังจากนั้น ตนจะพูดอะไรหรือว่าคิดอะไรทำอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะหัวเราะไม่หยุดเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เขาทำอะไรไม่ได้นอกจากหัวเราะอยู่อย่างนั้น หลังจากนั้นเด็กชายคนนั้นก็สะดุ้งตื่นพร้อมกับเสียงหัวเราะของตัวเองที่หัวเราะไม่หยุด แล้ววันนี้ตนก็ไปโรงเรียน แต่ก็ยังหยุดขำตัวเองไม่ได้ พลางนึกคิดว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ หัวเราะอยู่อย่างนั้นไม่ว่าจะเสียใจอยากเข้าห้องน้ำ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน อยากจะพูด อยากจะคุยกับคนอื่น อยากจะเสียใจหรือว่าอะไรก็ตาม เขาจะหัวเราะอยู่อย่างนั้น หัวเราะจนเหนื่อยล้า จนไม่รู้จะออกมายังไง ทั้งๆที่ความเป็นจริงเขาอยากร้องไห้ออกมา เขาก็หัวเราะอยู่อย่างนั้น จึงพลางนึกคิดขึ้นได้ว่าเมื่อคืนฝันถึงเหตุการณ์อะไรที่ไม่เคยฝันมาก่อน ก็คือนางฟ้าได้บอกกล่าวว่าตัวเองทำผิดอะไรไป แล้ววิธีการแก้ปัญหานั้นคือการออกไปขอโทษหญิงสาวที่เคยกลั่นแกล้งมาตลอด หลังจากนั้นเด็กชายที่หัวเราะมาทั้งวันจึงตามหาเด็กหญิงสาวที่ตัวเองเคยกลั่นแกล้งมาตลอด แล้วกล่าวคำขอโทษพร้อมยกมือไหว้ว่าจะไม่ทำอีกแล้ว ผิดไปแล้ว หลังจากนี้จะไม่ทำอะไรแบบนี้กับใครอีก จะสำนึกผิด รู้แล้วว่าการหัวเราะคนอื่นโดยที่คนอื่นเป็นทุกข์นั้น มันทรมานแค่ไหน ตัวเองได้สำนึกผิดแล้ว พอหลังจากกล่าวเสร็จในทันใด เด็กชายผู้นั้นที่หัวเราะมาทั้งวันจนเหนื่อยล้า ก็หยุดหัวเราะในทันที จึงพลางสำนึกได้ว่า อ๋อ นี่คือเหตุการณ์จริงๆหรอ นี่คือสิ่งที่นางฟ้าลงโทษเราสินะ ต่อไปนี้เราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่โรงเรียนก็สงบสุข นี่สินะ ถ้าไม่เจอความทุกข์ร้อนด้วยตัวเอง ก็คงไม่รู้หรอกว่าคนอื่นทรมานแค่ไหน นี่ยังถือว่าน้อยไปกับเหตุการณ์ที่หญิงสาวเคยพบเจอในทุกๆวัน หวังว่าจะสำนึกไปตลอดนะ วันหน้าฉันจะไปที่ไหนต่อ ฝากคอมเมนต์มาแนะนำได้นะ